ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้ ออกมาเก็บกุ้งเหมือนเดิมครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าสดชื่นมากครับ นี่ ถ่ายทุ่งนาและ ทิวภูเขาให้ดูกันครับ ทุ่งนาของ ชาวบ้านนะฮะ ไม่ใช่ทุ่งนาผมนะครับ <laughs> ผมมาเก็บกุ้งครับผม โอเคฮะ เก็บกุ้งเสร็จแล้วฮะผม มาดูผลงานเช้านี้กันครับผม นี่ครับผม พอได้อยู่ครับ วันนี้ ได้กินอีกแล้วครับผม คลอง จุดใหม่นะครับ วันนี้มาดักคลอง คนละจุดกับ เมื่อวันก่อนนะฮะ มีตัวอยู่ครับผม ต้อง เลือกหาจุดโยน ให้ถูก ให้ถูกตรงที่เขามีเอ่อตรงที่กุ้งมีอยู่นะฮะ บางจุดคลองเดียวกันก็ไม่มีครับผม คลอง เส้นเดียวกันเนี่ยแหละ แล้วก็หาจุดที่จะโยนฮะ เลือกดูครับว่าคิดคิดว่า เราดูหมายแล้วเราคิดว่าจุดนี้มันน่าจะมีตัวเราโยนทิ้งไว้ครับ ก็จะได้ครับผม บางทีเราเลือกจุดนั้นแล้ว โยนทิ้งไว้ บางทีก็ไม่มีตัวเข้าครับ กุ้งอาศัยอยู่เป็นกลุ่มเป็นจุดนะฮะ คลอง หนึ่งคลอง ต้องหาจุดโยนฮะ ถ้ามีตัวเขาอาศัยอยู่เขาก็จะได้ครับ ดักบาง ที่บางจุด คลองเส้นเดียวกันก็ไม่มีตัวฮะ นี่ครับการหากิน ต้องวัดดวงกันไปครับผม ดวงดี โยนจุด ตัวที่เขามีอยู่ก็จะได้ครับ นี่ครับ กุ้งคลองนะครับคลองแหล่งน้ำธรรมชาติครับ หาดัก ไปเรื่อยๆครับ หากินไปครับผม กุ้งฮะ กุ้งฝอยครับ แหล่งน้ำคลองธรรมชาติ นี่ฮะวิถีชีวิต บ้านๆครับผม ได้หอยด้วยฮะ ก็ได้ปลาด้วยครับผมเห็นไหม วันนี้ก็ได้ปลาบู่ครับ <laughs> ดูให้เห็นตัวปลาบู่อยู่ไหมฮะ ปลาบู่นี่ผมดัก ตั้งแต่ผมดักกุ้งมานี่เจอ เกือบทุกที่แล้วครับปลาบู่ฮะ แพร่ขยายเต็มไปหมดฮะ แล้วอีกปลาหนึ่งครับ ปลาช็อกเกอร์ฮะ หรือเรียกบ้านๆก็ ปลาดูดนะฮะ ปลาอีดูดนะฮะ โอ้โห นั่นแหละตัวทำลายระบบ นิเวศเลยครับ เพราะเขากินลูกปลาพันปลาหมดครับปลาช็อกเกอร์นะฮะ แล้วก็ ตัวเขา ลายเขาน่ากลัวด้วยครับ ใครเคยเห็น ใครเคยเจอ คอมเมนต์มาได้ครับ ผมนี่เจอตลอดเลยฮะปลาช็อกเกอร์ โยนทิ้งไปเยอะแล้วฮะ ต้องกำจัดเขาครับ ถ้าไม่กำจัดนี่ ลูกปลาพันปลา สูญพันธุ์ครับเดี๋ยวหายหมดครับ เดี๋ยวจะไม่มี พันธุ์ปลาให้เราหากินต่อไปฮะ กุ้งด้วยครับ กินทั้งกุ้งทั้งปลานะครับ ปลาช็อกเกอร์เนี่ยร้ายกาจครับ โอเคครับวันนี้ มันหมานอยู่ฮะ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวถ่ายคลิปนานเดี๋ยวจะเบื่อครับ สี่นาทีกว่าแล้วครับโอเคครับ กดไลค์กดติดตามครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม จะกลับบ้านแล้วฮะ โอเคครับ